สวัสดีครับ ผมนนท์นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อ vlog อ่านว่าอะไรวะ
Vlog.
Vlog
Vlog.
Vlog ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog วันนี้วันวาเลนไทน์นะฮะ วันนี้เราก็จะไปดูหนังที่ขอนแก่นนะครับ ที่จริงที่มหาสารคามก็มีโรงหนังนะฮะ แต่เราไม่เข้า เราไม่ดู เราจะไปดูที่ขอนแก่นนะฮะ วันนี้เราจะไปดู Black Panther เสือดำนั่นเอง ที่ที่เป็นข่าวนั่นแหละ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็คือชอบมากนั่นแหละ ที่มาของช่องนี้ก็มาจากซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับ มาจากกัปตันอเมริกานั่นเอง ชื่อไทยของเขาก็คือกัปตันสุภาพนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเอาชื่อของเขามาตั้งเป็นชื่อ channel ของผมนั่นเองครับ เดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่นเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็ถึงขอนแก่นแล้วนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นกัปตันอเมริกา เพราะว่าถือว่าเป็นตัวแทนของคนที่เป็นคนที่ไม่สมประกอบ ก็คือเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอ แต่ว่าก็อยากอยากจะเป็นทหาร มีความจงรักภักดีต่อกองทัพ แล้วก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ ก็คือเขาเป็นคนสุภาพนะฮะ เขาไม่พูดคำหยาบ เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบพูดคำหยาบเท่าไหร่ ก็สมัยเด็กๆพูดคำหยาบมากสุดก็แค่ไอ้ควาย แต่เด็กสมัยนี้ไม่ใช่นะฮะ ก็อย่างเช่นไอ้ไอ้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันโรงหนังเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสขอนแก่นนะฮะ นี่ไงเจอแล้ว เมเจอร์ ตอนนี้เราก็ซื้อตัวหนังเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วเราก็จะไปเล่นสวนน้ำ มีส้มตำ มีไก่ย่างนะฮะ ว้าว เห็นไหม อืม ร้อนร้อนหนึ่ง อึบ อึบ อ่า อึบจ้า
สองแปดหกเก้า
สองแปดหกเก้า ไม่มีเลยมีแต่สองห้าห้าห้าอีกเบอร์แทนแทน หกห้าสอง อ๋อ มันจะมีแต่เลขตองแล้วก็เลขเต็มไม่ได้ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนน้ำ Dino Water Park กันเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปตลาดต้นตาลเนาะ จากนั้นเราก็จะไปดูหนังที่ซื้อตั๋วไว้นะฮะ ก็ตลาดแห่งนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วนะฮะ แต่ว่า โอ้มีรถแซงรถแซงรถแซง ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย รถอาเซียนนะฮะ รถอาเซียน ก็ตลาดแห่งนี้ผมก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ แต่ผมไม่เคยมานะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมมาตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นพอสมควร เป้าหมายของเราก็คือจะไปหาของกินนะฮะ โอเค เจอกันที่ตลาด ผมหา เอ่อ search หาใน Google มันไม่เจอประวัติต้นตาล มันมีแค่บอกว่าเป็นตลาดของคนมีไอเดียมาจากความตั้งใจของเจ้าของโครงการที่ให้เป็นศูนย์รวมชิ้นงานศิลปะของสะสม สิ่งประดิษฐ์เอามาโชว์แล้วก็มาอวดแลกเปลี่ยนผลงานกัน ส่วนประวัติไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามีต้นตาลหรือเปล่า ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ มาแล้ว นี่คือต้มเล้ง อืมเหมือนเรากินต้มยำเลยแต่ว่า มันเป็นกระดูกเขาเรียกว่าเล้งเลยนะส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยคือส่วนเล้งเห็นไหมเห็นไหม ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนส่วนเล้งเดี๋ยวชิมเนื้อมันดู เห็นไหม เนื้อก็เปื่อยมาก ไม่เหนียว นุ่ม นุ่มดีเหมือนต้มแซ่บที่เรากินตอนกลางวันเลย ทำไงถึงจะปากพับล่ะ
ไม่มันเป็นอันนี้ค่ะ
พยายามทำปากพับ โอเคครับ เราก็ไปเดินตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะ แอบผิดหวังนิดๆนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ มันก็เหมือนตลาดแถวบ้านผมเลย ตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสโรงหนังของเราแล้วนะฮะ ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้เข้าโรงหนังเมเจอร์นะฮะ ผมมีความคิดหนึ่งว่าเราจะแอบเข้าไปถ่ายหนังซูม คือถ่ายทั้งเรื่องเลย แล้วก็อัพลง YouTube ล้อเล่น ผมเป็นเป็นคนไม่ดูหนังซูมนะฮะ ดูแค่ในโรงนะ เพราะว่าไม่มีเน็ตก็ไม่ดีนะฮะ เราควรสนับสนุนนะเพราะว่า กว่าเขาจะทำหนังมาได้เนี่ยก็ใช้เวลานานนะอย่างเช่นเราทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยก็ทำยากเหมือนกันนะต้องใช้เวลานานต้องใช้เวลาตัดต่อนะแต่ของเขาเป็นหนังเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย ใช่เราก็ควรจะอุดหนุนนะอุดหนุนของแท้นะครับโอเคก็น่าจะเจอกันหลังหนังจบเลยแล้วกัน ก็สำหรับ Black Panther นะฮะก็ทำให้ผมปวดคอพอสมควรเลยนะฮะ คนถีบเบาะฮะ สรุปเรื่องสั้นๆให้ฟังแล้วกันไอเสือดำเนี่ยมันเอ่ออาศัยอยู่ในป่าเป็นป่าสงวนอ่ะเขาห้ามเข้าใช่แล้วทีเนี้ยไอ้กลุ่มเสือดำเนี่ย มันเป็นกลุ่มสุดท้ายเรื่องราวคร่าวๆก็จะประมาณว่า รัฐบาลเนี่ยไปสร้างอุโมงค์สร้างอุโมงค์เพื่อจะให้กลุ่มเสือดำเนี่ยเออข้ามอุโมงค์ได้สะดวกจะได้ไม่กีดขวางการจราจรของผู้คนจากนั้นก็มีตัวร้ายนะครับตัวร้ายได้ไปดักซุ่มยิงพวกพวกเสือดำคนร้ายคนนี้ก็ได้ไปดักยิงกับลูกสมุนน่ะก็พกไรเฟิลไปเยอะเลยสุดท้ายก็เสือดำก็ตายตายหมดเลยทีนี้คนร้ายก็รอดจบเรื่องฮะ ก็สรุปง่ายๆผมคิดว่าผมให้ให้ห้านะห้าเต็มสิบผมว่าผมยังไม่อินไม่อินเท่าไหร่กับเนื้อเรื่องนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับกัปตันอเมริกาในภาคแรกกับ Black Panther ภาคแรกเนี้ยกัปตันอเมริกาเนี่ยทำให้ผมอินมากกว่านะฮะก็คือแบบอยากดูอีกอ่ะแต่เรื่องนี้เหมือนเขาอยากทำให้มันจบๆไปเพราะว่ามีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่รอฉายอยู่ใช่ไหมก็เอาเป็นว่าไปดูเองแล้วกันคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <coughs> โอ้ไปเล่นน้ำมานี่ไม่สบายเลย ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ